ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่สามารถเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น 18 เดือนที่พระราหูจร เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นอาณาเขตของพื้นอารมณ์ค่ะภพปุตตะ หรือลูกๆหลานๆหรือเด็กๆในดูแล หรือความรัก หรือแฟน หรือการมีความสัมพันธ์ก่อนสมรส หรือความบันเทิงหรือความหวัง หรือการเสี่ยงอิสการเสี่ยงของพวกท่านด้วยนะ ที่มีเนี่ยภพที่5ปุตตะค่ะตำราบอกผลว่าจะถูกแย่งของรักตามโฉลก เพื่อนปองของเราขัดข้องก็จะเอา
หลังจากตรีเทพอันได้แก่พระราหูจร พระเสาร์จร และพฤหัสบดีจร ร่วมมีผลต่อราศีเมษมาตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ช่วยกันสร้างความปั่นป่วน ผันผวน ผิดฝั่งผิดฝา ว้าวุ่น ทั้งด้านดีด้านร้าย ไปตามเรื่องราวชีวิต ของคนทุกลัคนาราศี ตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นมานั้น ครั้นถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป พระราหูจร เจ้าของความมืดมัวเมาอวิชชา ตามที่คนเรียนโหรท่องกันติดปากว่า ทายมัวเมาให้ทายราหู จะย้ายจากราศีเมษไปเดินในราศีมีน ย่อมจะมีผลทั้งบวกและลบต่อคนทุกลัคนาราศี ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่สามารถเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น 18 เดือนที่พระราหูจร เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมา เดินในราศีมีน ซึ่งเป็นอาณาเขตของพื้นอารมณ์ หรือลูกหลาน หรือเด็กๆในดูแล หรือความรัก หรือแฟน หรือการมีความสัมพันธ์ก่อนสมรส หรือความบันเทิง หรือความหวัง หรือการเสี่ยง ตำราบอกผลว่าจะถูกแย่งของรัก ตามโฉลก เพื่อนปองของเราขัดข้องก็จะเอา ถูกแย่งของรัก ซึ่งจะเสียหรือไม่ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน เช่น ถูกแย่งแฟน หรือแย่งสามี หรือแย่งลูกหลานกัน หรือถูกแย่งตำแหน่ง หรือถูกแย่งมรดก ในส่วนที่เจ้าชะตาจะได้ หรือเสียหน้าอก หมอตัดออกไปเพราะมะเร็ง หรือเสียร้านที่ทำมานาน เพราะเจ้าของจะเอาที่คืน หรือลูกมีแฟน จึงคล้ายถูกแย่งความรักไป หรือฝังไข่แล้วหลุดหลายครั้ง เป็นต้น การใช้อารมณ์หรือเสี่ยงแบบไฟไม่ฟาง ใครห้ามไม่ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียน หรือบ้าน หรือที่ดิน หรือรถเก๋ง หรือกงสีของครอบครัวหรือพ่อแม่ ซึ่งล้วนแต่เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต เช่น ได้เงินจากครอบครัวมา แต่เอาไปลงทุนในเหรียญเกือบหมดโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ หรือซื้อหุ้นแล้วต่อมาได้คิดว่าไม่น่าซื้อ หรือซื้อมาทำไม หรือคนในครอบครัวไปเสียท่าแก๊งหลอกลวงออนไลน์ปวดหัวมากหรือซื้อบ้านรถที่ดินเพราะอยากได้พอพระราหูจรจากไปแล้วค่อยได้คิดว่าไม่น่าเลยหรือเปลี่ยนแฟนอุตลุดทั้งเลิกเขาหรือเขาเลิกเราคำแนะนำการใช้ชีวิตระยะที่อารมณ์มีโอกาสกระฉูดมากๆคือราศีมีนที่พระราหูจรเข้าเดินนี้เป็นขอบเขตหรือบ้านเดิมของพฤหัสบดีซึ่งเป็นหัวหน้าดาวดีความเชื่อศาสนาปัญญาพุทธจริตดังนั้น18เดือนนี้ด้านดีทางโหรคือหากมีวาสนาพวกท่านจะเกิดอาการคล้ายๆนักเลงอยู่วัดได้อานิสงส์ของผ้าเหลืองพอให้เย็นลงบ้างอย่างน้อยก็อาจมีสติลดความลุ่มหลงมัวเมาความมืดอวิชชาได้บ้างจะทำอะไรเสี่ยงๆให้คิดหน้าคิดหลังก่อนเพื่อความลุ่มหลงมัวเมาจะเอาชนะไม่ได้ดังเช่นที่เคยเห็นมาดังนี้คิดจะเปลี่ยนฐานหลักของชีวิตออกจากราชการไปทำเอกชนหรือจะเปลี่ยนจากบริษัทที่มั่นคงระดับประเทศไปทำกิจการเองแล้วได้สติคิดว่าไม่ควรสุ่มเสี่ยงผู้เขียนเองก็เคยถูกท้าทายโดยเกณฑ์นี้คือถูกชักชวนให้ออกจากราชการไปทำข่าวเอกชนซึ่งเงินเดือนค่าตอบแทนสูงกว่าราชการมากชั่งใจอยู่นานมากสุดท้ายก็ได้คิดว่าถ้าเกิดป่วยหนักครอบครัวคงลำบากเลยเปลี่ยนใจรับราชการต่อแม้จะถเลือกถลายเอาดีไม่ค่อยได้สุดท้ายก็ได้บำนาญและรัฐบาลดูแลสุขภาพไปตลอดชีวิตในส่วนความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีร้ายเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคนใช้หรือหนี้สินหรือสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านหรือศัตรูอุปสรรคชนิดเบาๆในชีวิตที่เป็นมาตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 นั้นอาการจะจางไปต่อไปจะเหลือแต่การเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดินไหวเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคนใช้หรือหนี้สินหรือสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านหรือศัตรูอุปสรรคชนิดเบาๆในชีวิตไปถึง 30 เมษายน 2567 ลองฟังโหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายค่ะ
ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่สามารถเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น 18 เดือนที่พระราหูจร เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นอาณาเขตของพื้นอารมณ์ค่ะภพปุตตะ หรือลูกๆหลานๆหรือเด็กๆในดูแล หรือความรัก หรือแฟน หรือการมีความสัมพันธ์ก่อนสมรส หรือความบันเทิงหรือความหวังหรือการเสี่ยงอิสการเสี่ยงของพวกท่านด้วยนะ ที่มีเนี่ยภพที่5ปุตตะค่ะตำราบอกผลว่าจะถูกแย่งของรักตามโฉลกเพื่อนปองของเราขัดข้องก็จะเอา โดยเก็บข้อมูลอาการใหญ่ที่จะเกิดกับพวกท่านจากผลของราหูจรในมุมนี้เฉพาะราหูเท่านั้นนะคะ 10.1 ถูกแย่งของรักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะเป็นนายกรัฐมนตรีเกือบถูกแย่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงแต่ แย่งไม่ได้เท่านั้น นี่ตัวอย่างชัดเลยท่านไม่ได้ลัคนาสถิตราศีพิจิกนะคะแต่เมื่อท่านเจอปรากฏการณ์นี้ท่านเกือบถูกแย่งตำแหน่งเพียงแต่จะแย่งได้หรือไม่ได้เท่านั้น ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนเช่น ถูกแย่งแฟน ชัดเจนเลยหรือถูกแย่งสามี หรือแย่งลูกกันก็มี แย่งลูกหลานกันเลี้ยงอยู่ดีๆเขาจะมาเอาคืนโอ้เป็นทุกข์เป็นร้อนหรือถูกแย่งตำแหน่งหรือถูกแย่งมรดก ถูกแย่งมรดกก็มีส่วนที่ตัวเองได้เอาโดนซะแล้วป้าเผลอ เป็นการแย่งในส่วนที่เจ้าชะตาได้หรือบางท่านต้องเสียหน้าอกไป เพราะหมอตัดไป เพราะมะเร็ง เสียของรักแต่ว่าเสียหน้าอกนี่ก็เห็นใจบางคนเสียลำไส้ตัดไปหรือเสียร้านที่ทำมานานเพราะเจ้าของจะเอาที่คืน หรือลูกมีแฟนจึงคล้ายถูกแย่งความรักไป หรือฝังไข่แล้วหลุดหลายครั้ง เสียใจ 10.2 การใช้อารมณ์หรือเสี่ยงแบบไฟไม่ฟางใครห้ามไม่ฟัง โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งระวังลูกหลานถูกบูลลี่ ข้อ 10.1 เนี่ยนะพลเอกประยุทธ์ลูกสาว2คนเนี่ยถูกโพสต์ว่าไปเจอที่ไหนให้ข่มขืนที่นั่นท่านลุกขึ้นฟ้องเลยอุตส่าห์ซ่อนลูกแล้วยังมายุ่งกับลูกฉันท่านลุกขึ้นฟ้องคนที่โพสต์อ่ะ ไปไหว้ต่อหน้าตำรวจเลยไหว้ปลกปลกจะไม่โพสต์อย่างนี้อีกแล้วท่านไม่ยอมไงเล่นเขาเรียกว่าข้ามเส้นอ่ะ มันเกินเหตุอ่ะ ถ้าท่านเอาลูกมาเล่นการเมืองด้วยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ท่านอุตส่าห์เงียบกันทั้งครอบครัวไม่รู้ว่าลูกท่านหน้าตาเป็นยังไง 10.2 การใช้อารมณ์เสี่ยงแบบไฟไม่ฟังใครห้ามไม่ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียน บ้านที่ดินรถเก๋งหรือกงสีของครอบครัวหรือพ่อแม่ ซึ่งล้วนแต่เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตเพราะว่าพระราหูมาจากภพพันธุพวกท่านนะคะ เมื่อไปเดินในภพที่5จะใช้อารมณ์ในเรื่องพวกนี้เช่นได้เงินจากครอบครัวมาแต่เอาไปลงทุนในเหรียญเกือบหมดโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ไม่กล้าบอกพ่อแม่หรือซื้อหุ้นแล้วต่อมาได้คิดว่าไม่น่าซื้อหรือข้าพเจ้าซื้อมาทำไม หรือคนในครอบครัวไปหลงเสียท่าแก๊งออนไลน์ ปวดหัวไม่รู้จะแก้ยังไงห้ามไม่ฟัง หรือซื้อบ้านรถที่ดินเพราะอยากได้ พอพระราหูจรจากไปแล้วได้คิดว่าไม่น่าเลย หรือเปลี่ยนแฟนอุตลุดทั้งเขาเลิกเราเราเลิกเขา คำแนะนำในการใช้ชีวิตระยะที่อารมณ์มีโอกาสกระฉูดมากๆคือ ที่ราศีมีนที่พระราหูจรเข้าไปเดินนี้เป็นขอบเขตหรือบ้านเดิม วงเล็บภาษา เรียนโหรเขาเรียกว่าเรือนเกษตร ของพฤหัสบดี ซึ่งเป็นหัวหน้าดาวดีความเชื่อศาสนาปัญญาพุทธจริต จึง18เดือนจากนี้ไปด้านดีทางโหรคือ ถ้ามีวาสนาป้าอิฟนะคะถ้ามีวาสนาพวกท่านจะเกิดอาการคล้ายๆนักเลงคือพระราหูอยู่วัดอยู่คืออยู่บ้านพฤหัสบดี ได้อานิสงส์ของผ้าเหลืองพอให้เย็นลงบ้าง คืออย่างน้อยก็อาจจะมีสติลดความลุ่มหลงมัวเมาความมืดอวิชชาได้บ้าง ทำอะไรเสี่ยงๆอาจจะ ทำไปก่อนใกล้จะทำแล้วคิดหน้าคิดหลังได้คิด ความลุ่มหลงมัวเมาเอาชนะไม่ได้ เช่นที่เห็นมามันขึ้นอยู่กับวาสนาพวกท่านด้วยนะ จะเปลี่ยนฐานหลักของชีวิตออกจากราชการไปทำเอกชนหรือเปลี่ยนจากบริษัทที่มั่นคงระดับประเทศระดับโลกไปทำกิจการเองแล้วได้สติว่าไม่ควรสุ่มเสี่ยงคิดขึ้นมาเอง <laughs> มาสารภาพต่อหน้าพระฟอร์มบอกว่าโอ้โหโชคดีมากลูกแสดงว่าพฤหัสบดีทำงานแล้วลูก เพราะว่าถ้ายัง อายุก่อน30พระราหูจะทำงานหนักพฤหัสจะคานไม่ค่อยอยู่พอสัก35ขึ้นไปพฤหัสก็เริ่มทำงานแล้วก็คือ ฮอร์โมนไม่กระฉูดอีกแล้วไง ป้าฟองเองก็เคยถูกท้าทายโดยเกณฑ์นี้คือเคยนะคะในอดีตนะคะ ถูกชักชวนให้ออกจากราชการไปทำข่าวเอกชน ซึ่งเงินเดือนค่าตอบแทนสูงกว่าราชการมาก ป้าฟองชั่งใจอยู่นานมาก สุดท้ายก็คิดว่า ถ้าข้าพเจ้าเกิดป่วยหนัก ครอบครัวคงลำบากเลยเปลี่ยนใจทำราชการต่อจึงแม้จะเถลือกถลายเอาดีไม่ค่อยได้ในท้ายที่สุดก็ได้บำนาญ และหลวงดูแลสุขภาพไปตลอดชีวิตพร้อมทั้งสามีด้วย นี่แหละ นะถึงแม้ว่าจะอาภัพอาภาคให้ <laughs> โทษแท้ประเหินหิน <laughs> 10.3 ในความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีร้ายเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย หรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือหนี้สินหรือสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านหรือศัตรูอุปสรรคชนิดเบาเบาๆก็คือว่าที่เมษที่พฤหัส ราหูกับเสาร์มีผล 100% ตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นมานั้นเป็นภพอริของพวกท่าน ก็เลยผันผวนผิดฝั่งผิดฝา เกี่ยวกับภพที่6สุขภาพอนามัยหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหนี้สินสัตว์เลี้ยงหรือตัวเล็กที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านศัตรูอุปสรรคเบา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  เป็นมาตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 นั้นอาการจะจางไป ต่อไปจะเหลือแต่การเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดินไหว เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคนใช้หนี้สิน หรือสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านหรือศัตรูอุปสรรคเบาเบาบางเบาๆในชีวิต ไปจนถึง 30 เมษายน 2567